สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันอยู่กันในชุดยูกะตะนะคะทุกคน แต่ทุกคนเห็นด้านหลังไหม มันก็คือร้านราเมงนั่นเองนะทุกคนที่อัปเดตเข้ามานะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปฝั่งนู้นกัน โอเค ไม่มีรถข้ามได้นะคะ นี่เป็นร้านที่แบบว่าร้านที่อัปเดตเข้ามาแต่ว่ามีคนมาตกแต่งนะคะ ทุกคน ซึ่งไม่ใช่เราแน่นอนนะคะ เพราะเราคงไม่ได้สร้างสวยขนาดนี้หรอกนะทุกคน เอาล่ะนี่ก็จะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ หรือว่าภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีน <laughs> แยกไม่ออกนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแหละ เพราะมันเป็นร้านราเมงไง อ่า มาดูหน้าร้านดีกว่านะคะ หน้าร้านก็จะมีการตกแต่งขึ้นมานะคะ ให้ดูเป็นร้านไม้ๆนะคะ ทุกคนที่แบบมันสวยมากทุกคนมันน่ารักมาก ตรงนี้ก็สามารถมีโต๊ะด้านนอกร้านด้วยนะคะ นี่เป็นโต๊ะสีแดงแบบนี้เลย มีเก้าอี้มีอะไรพร้อมเลย เหมาะสำหรับคู่รักหรือว่ามากับเพื่อนอะไรแบบนี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยนะคะ โอ้โห ดูการตกแต่งของเขาดีคือแบบน่ารักมาก เอาในร้าน อ๋อ ร้านปิด ตายแล้วฉันลืมปรับเวลาทุกคน ปรับเวลาก่อนนะจ๊ะ ใครจะมาปรับเวลา เปิดยัง ยังไม่เปิดอีกหรอ เปิดได้แล้วมั้ง โอเค เปิดแล้ว นี่นะคะทุกคน เราก็จะเข้ามาดูในร้านกัน อันนี้ก็จะเป็นในร้านนะคะ โอ้โห คือแบบพอเขาตกแต่งแล้วมันน่าแบบน่าเข้ามานั่งรับประทานมากกว่าเดิมอีกอะทุกคน เพราะว่าร้านไม่มีความแบบทันสมัยมากทุกคน อืม คือดีมาก มีโต๊ะมีอะไรพร้อมเลยนะ แล้วก็มีป้ายตรงนี้น่าจะเป็นป้ายเมนูหรือเปล่าทุกคน มาเดี๋ยวไปไปดูด้านหลังกัน มีหมูไหม โอเค มีน้องหมูเหมือนเดิมนะคะ หมูก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เมนู signature ของร้านก็คือหมู เอ่อ ก็จะมีการตกแต่งเป็นต้นซากุระเข้ามาตกแต่งด้วยนะ อืม อยากไปดูชั้นสองแล้วทุกคน เพราะว่าเขามีการต่อเติมชั้นสองขึ้นมา ดูดิทุกคนคือเขาทำให้มันน่าแบบน่ารักกว่าเดิมอีก อืม ก็ขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆร้านนะคะ นี่นี่ทุกคนดูร้าน น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็น อ่า นี่เลยค่ะ ชั้นสองก็จะเป็นที่นั่งนะคะ เออ ที่นั่งเป็นแบบที่นั่งพรมแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน น่ารักมากก็คือเวลาจะสั่งก็สั่งเอาเมนูขึ้นมาเสิร์ฟบนนี้นะ ก็จะเห็นวิว เห็นวิวธรรมชาติ เอ้ย ธรรมชาติตรงไหนเนี่ย เห็นวิวเมืองนะคะ ก็จะมีรถผ่านนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับบ้านของเราด้วยนะคะ ทุกคน เออ นี่ดู ดูวิวกับผู้ชายนะคะ เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะ ขอกระโดดได้ปะ กระโดดมาตรงนี้นะคะ เป็นไงทุกคน มีป้ายชื่อร้านอะไรพร้อมเลย แต่ว่าถ้าชีวิตจริงอยากขึ้นมายืนแบบนี้นะคะ ไม่งั้นจะตกนะ มันอันตรายมากนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับการที่เราแจกร้านราเมงเนาะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเฮ้ยลืมแจก ไอ ดี อันนี้เป็น ไอ ดี ของร้านนะคะลองมา save มาดูกันนะ